สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะ นัดรวมพลชาวไร่อ้อย สี่ องค์กรบุกทวงเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ หลังจากที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ หรือว่ากอนนั่นเอง ซึ่งก็มีมติของงบประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท เพื่อที่จะจ่ายเงินสนับสนุนชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามนโยบายรัฐบาลมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จนปิดหีบอ้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รับเงินนั้น ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ สี่สมาคมชาวไร่อ้อยก็มีการนัดรวมพลชาวไร่อ้อย สี่ องค์กรทั่วประเทศนะคะ เพื่อที่จะมีการยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็รอดูนะคะ ถ้าใครอยากไปด้วยก็เตรียมตัวขึ้นรถเลยค่ะ สำหรับประธานสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการแถลงข่าวดังกล่าว โดยอ้างถึงกรณีที่รัฐบาลนะคะ ได้มีนโยบายในการเผาและก็แก้ไขปัญหา มลพิษก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการส่งเสริมให้ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดเพื่อที่จะลดฝุ่นปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ตลอดฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งขณะนี้ได้สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยแล้ว ผลการให้ความร่วมมือก็ในการตัดอ้อยสดในฤดูกาลนี้นะคะ ปรากฏว่าเป้านะคะ ลดลงการเผานะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปิดหีบอ้อยสามารถลดการเผาอ้อยลงเหลือเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็เกินคาดนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ จนขณะนี้ก็ปรากฏว่าโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศไทยได้มีการปิดหีบอ้อยไปตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว แต่ก็นโยบายนะคะ จ่ายเงินให้กับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด และก็เพิ่มราคารับซื้อใบและก็ยอดของอ้อย ที่เข้าสู่โรงงานน้ำตาลน้ำตาลและก็โรงงานไฟฟ้าชีวมวลประมาณตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็ยังไม่ได้นำเสนอเพื่อที่จะเข้าสู่การพิจารณาของครม.แต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นชาวไร่อ้อย สี่ องค์กรทั่วประเทศนะคะ จึงได้มีการนัดรวมตัวกันเพื่อไปยื่นหนังสือขอความเห็นใจค่ะ ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ